แล้วจะตรงไป ขึ้นบนฟ้า ถ่าย MV หรือถ่ายคลิปอะไรกันอยู่หรือเปล่า มันต้องอย่างนี้นี่ ไหนดูดิเขาถ่าย MV อะไรอยู่เปล่าเพื่อนๆทำงานมันเหนื่อยๆผมเข้าใจครับพี่ผมก็เป็น เฉียบเฉียบเฉียบฮะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชม
เฮ้ย ว้าวโคตรเจ๋งเลย
ให้หยุดนะ
ค่ะ เนี่ยมันจะกิ้งหยุด หยุด
ไม่ว่าโรคระบาดจะร้ายแรงแค่ไหนผมจะไปส่งให้ถึงนะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วย
ครับเดี๋ยวเราไปดูความกันดูที่ว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ไปแล้วก็ ขึ้นลำไว้ลดนกลงกด save ยิงดูกันครับดูว่าจะเป็นยังไง ว้าวใส่ไว้6 นัด
กลายเป็นหิมะทุกคนเราสามารถทำน้ำแข็งใสที่บ้านได้ทุกคนไม่
150 เมตร
ก็จะมาขายเสื้อนะครับผมของซัน
บอกว่าเป็นไดโนเสาร์ก็ไม่ใช่นะเป็นก็เป็นหน้าอะไรแบบ
คันนี้ลำเท่าไหร่
14 ล้าน
อร่อย
เพื่อน จะดูอะไรจะดู
ไม่ทำกับข้าวเหรอเนี่ย